สวัสดีค่ะผู้ชมที่น่ารักทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังสปอยหนังเรื่อง Die Hard สี่จุดศูนย์ เนื้อเรื่องจะน่าสนใจขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยค่ะ จอห์นแมคเคลนนายตำรวจนิวยอร์กร้อยล้านที่ไม่ได้หมายถึงเงินดูเหมือนชีวิตเขายังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ทั้งเรื่องครอบครัวที่ห่างเหินกับลูกสาวหัวแก้วหัวเหวนลูซี่ขยี้ใจที่ออกแนวตามผู้มากกว่าพ่อ วันหนึ่งเขาได้รับมอบหมายงานบางอย่างซึ่งถ้าคุณพี่โล้นไม่รับคงไม่ลำบากขนาดนี้คือไปพาตัวบ่าวแมทธิวฟาเรลแฮกเกอร์หนุ่มรูปหล่อบาดใจไปสอบปากคำกับ เอฟ บี ไอ เพราะบ่าวแมทธิวอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์แฮกข้อมูลระบบความปลอดภัยของประเทศ และมีการโจมตีครั้งใหญ่เริ่มต้นขึ้นในขณะที่หลวงแมคเคลนพาตัวบ่าวแมทธิวออกจากอพาร์ตเมนต์พวกเขาถูกโจมตีโดยกลุ่มนักฆ่าล่าแต้มที่ได้รับคำสั่งจากบักโทมัสกาเบรียลอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงไซเบอร์ของรัฐบาลบักโทมัสใช้แผนโจมตีไซเบอร์ครั้งใหญ่ที่เรียกว่าไฟเซลซึ่งสามารถทำให้ระบบสาธารณูปโภคทั้งหมดในอเมริกาเช่นไฟฟ้าการคมนาคมการเงินและการสื่อสารล่มสลายชิบหายวายวอดหมด หลวงแมคเคลนและบ่าวแมทธิวหนีรอดมาได้แบบหวุดหวิดหลังจากนั้นหลวงแมคเคลนเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่แค่การแฮกระดับเล็กแล้วนะจ๊ะ แต่เป็นแผนโจมตีประเทศครั้งใหญ่โคตร และเป้าหมายของบักโทมัสตัวร้ายสุดน่ารักของเราคือแผนการล้างแค้นรัฐบาลสหรัฐหลังจากที่เขาเคยเตือนแล้วเตือนอีกเกี่ยวกับช่องโหว่ของระบบความปลอดภัยที่เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านแถบเอเชียคงไม่ต้องเอ่ยชื่อ แต่กลับถูกเมินเฉยเขาจึงสร้างไฟเซลขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ว่าระบบทั้งหมดนั้นเปราะบางแค่ไหนพร้อมทั้งแฮกระบบธนาคารและโอนเงินมหาศาลเข้าบัญชีของตัวเองซะเลยอีกในระหว่างนี้บักโทมัสสั่งการผ่านทีมของเขาซึ่งมีไมลินหวานใจสุดเซ็กซี่ของบักโทมัสและยังเป็นนักสู้ฝีมือเยี่ยมที่คอยจัดการกับทุกคนที่ขัดขวางแผนการ หลวงแม่กับบ่าวแมทธิวเดินทางไปที่ศูนย์ควบคุมระบบเพื่อหยุดยั้งบักโทมัสแต่พวกเขาถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องทั้งคู่ต้องต่อสู้และหนีผ่านสถานการณ์อันตรายมากมายไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นในอุโมงค์บักตัวร้ายของเราได้ควบคุมระบบไฟจราจรทำให้เกิดการชนกันระหว่างรถยนต์นับสิบคันหลวงแมคเคลนต้องงัดฝีมือการขับรถที่หลวงหัดมาตั้งแต่ตอนช่วยแม่ไปซื้อเครื่องแกงส้มตอนยังวัยเยาว์เพื่อเอาตัวรอดฉากต่อสู้ในโรงไฟฟ้าเหลางอแมคเคลนสู้กับไมลินในลิฟต์แม้เธอจะมีทักษะการต่อสู้เหนือกว่าแต่หลวงแมคเคลนใช้ความอึดและ skill พระเอกนิดๆเอาชนะเธอได้ ลูซี่ขยี้ใจถูกจับตัว บักโทมัสจับตัวลูซี่ขยี้ใจลูกสาวของหลวงแมคเคลนไปเป็นตัวประกันเพื่อบีบให้หลวงหยุดแทรกแซงบ่าวแมทธิวค้นพบว่าบักโทมัสกำลังจะใช้ขั้นตอนสุดท้ายในการควบคุมระบบทั้งหมดของประเทศ ทำให้หลวงแมคเคลนต้องรีบตัดสินใจ ไคลแม็กซ์ของเรื่อง ในฉากสุดท้ายหลวงแมคเคลนบุกไปที่ฐานของบักโทมัสเพื่อช่วยลูซี่ขยี้ใจลูกสาวหัวแก้วหัวเหวนและหยุดแผนการของบักตัวร้ายบ่าวแมทธิวได้งัดความสามารถด้านแฮกเกอร์ของเขาที่ได้ร่ำเรียนมาแต่ครั้งสมัยพม่าบุกตีกรุงธนในการปิดระบบที่บักโทมัสควบคุม ขณะที่หลวงแมคเคลนต้องเผชิญหน้าต่อสู้อันดุเดือดเลือดพล่านกับบักโทมัส บักโทมัสยิงหลวงแมคเคลนแต่หลวงได้ใช้วิธีอันบ้าบิ่น ซึ่งถ้าไม่ใช่พระเอกก็อาจจะม่องเท่งไปแล้วนั้นก็คือการยิงทะลุร่างตัวเอง เพื่อคิวบักโทมัสบักโทมัสขิดแต่หลวงยังรอด อภิมหาเหลือจะเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อครับท่านผู้ชมแต่ถึงแม้ว่าหลวงจะเจ็บหนักแต่ก็ช่วยลูซี่ขยี้ใจและบักแมทธิวไว้ได้สำเร็จ จากเราสปอยหนังไปนะคะก็จะเห็นได้ว่า ความเปราะบางของระบบสารสนเทศ หนังแสดงให้เห็นว่าระบบโครงสร้างพื้นฐาน ไฟฟ้า การจราจร การเงิน ที่เชื่อมโยงกันผ่านเครือข่ายดิจิทัลนั้นเปราะบางและสามารถถูกแฮ็กได้หากไม่มีการรักษาความปลอดภัยที่ดีพอ กรณีของไฟเซลในหนังเป็นตัวอย่างการโจมตีไซเบอร์ที่เป็นไปได้จริงเช่นการโจมตีด้วย Distributed Denial of Service DDoS หรือการแทรกซึมในระบบควบคุมโดยใช้มัลแวร์ ข้อคิด ระบบที่เชื่อมต่อกันมากขึ้นย่อมทำให้เสี่ยงต่อการโจมตีได้มากขึ้นเราต้องออกแบบให้มีมาตรการป้องกันล่วงหน้า Redundancy ความซ้ำซ้อน ในระบบควรมีไว้ในกรณีที่ระบบหลักถูกโจมตี